เอาลูกที่สองครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งลูกครับ เดี๋ยวแต่ลงขุดชั้นสองนะครับ ขุดชั้นสองก็ดินขึ้นมาทำขอบนะครับ ทำขอบเลยครับ ปัดออกให้แบนนะครับ เพราะว่าเจ้าของไม่อยากได้คันคูสูงนะครับ ก็จะปัดออกให้ แบนราบเลย มื้อนี้เสียจูนเสียตูนกับเสียจอดบ่ได้เฮ็ดงานครับมื้อนี้
ครับ
ได้มา ขี่รถมาหาเลาะเบิ่งผู้สาวพะนะ ผู้สาวเอ่อสาวเชอรี่ไปไสดูน้องเชอรี่ไปไสบ่เนี่ย
สาวลงมาเลย มือผมมาผมมาเลยมือนี่มือสาว
เอ่อพุ่นดิพุ่นดิ ใช่ไหม ไอ้ยังก่อ พี่ ยังวะ เดี๋ยวเราสิวะ
ในน้ำมันเอาแล้วเอาเจ้า
มนพี่มนต์สิทธิ์ พี่มนต์สิทธิ์ มนมนตีอ๋อมนตี มนตี อ๋อเอาเอาเอา อะไรนะ
เดินเดินดีว่ะ
น้อง น้องเชอรี่อยู่ข้างบนเหรอ
นี่ข้างบน
ไอ้บอกเซอรี่ลงมาเนี่ย
อ๋อ น้องเชอรี่เป็นเป็นหลานเป็นหลานพี่ใช่ไหม
บอก
ฮะ
ลูกสาว
ฮะ
ลูกสาวของเขา
ลูกสาวใคร
หาป้าอ๋อยไง
อ๋อเหรอ
ขับรถไปไหม
เขามีแฟนหรือยัง
เออได้ได้ได้ไปให้สัมภาษณ์ก่อนให้สัมภาษณ์ก่อน
น้องเชอรี่มีแฟนยังน้องเชอรี่อ่ะฮะ
ยัง บอก
ยังโสดใช่ไหม
เออ
โอ้ยังโสด <laughs> น้องเชอรี่ยังโสดเหรอ เอ้ยยังเห็นแฟนเขาอยู่
ผู้บ้าเขาก็มาอยู่มันอ่ะตู้ เออเป็นผู้บ้าอยู่
แมน
เดี๋ยวจะพา
แฟนเพิ่นมาอยู่มาว่าเพิ่นโสดไหม โอ้ บ่ไหวเลยมนต์สิทธิ์เนี่ย <laughs>
ดูอะไรดูเดี๋ยวโทรศัพท์
แฟนน้องเขาดูอยู่นะเนี่ย <laughs>
ไหนได้ ดูวอกดูวอก
งานตัก ทอยครับ ทอยสองคันครับบอกให้เสียจอดเอารถมาทอยนำ มาทอยรวมมาแม่ไว้เสียจอดนะ <laughs>
รถเขาบอกออกไปครับ
เออรถรถบ่ว่าง
กำลังมาแล้ว
เออ
เกียร์ลิงมาว่าเศร้าเนี่ย
อืม ฮะ ไปไหน
ไปหมดนะถ่ายยัง
ไปก่อนแล้ว
ฮะ
ไปแล้วเหรอ
ไปละ
เออ
บอกน้องคนนี้มาแม่
ถ่ายยัง
บอก
ถ่ายรูปปะ
ถ่ายแล้วถ่ายหลายช็อตแล้ว ถ่ายแต่เขียวว่องนี่เห็นหลาย ฉากแล้วเขียวว่องเนี่ย <laughs>
ตกน้ำเลย เอาไปชนมา
เห็นยังสี่แต่ว่าใส่ง่ายอยู่ครับพี่น้อง ใส่ง่ายอยู่ใส่ไปเอาเขามาอุ่นให้ไปเอา ไปเอาเขาไปอุ่นให้เนี่ยกับไปอยู่นะเออได้กินย้อนอยู่ มาสู่มือ
เบิดมือมันมาแล้วมันอ่ะ
เอ้ยเบิ่งฮะ
เบิดมือ
แมน มาเบิ่งน้ำเฮาสู่มือ เบิดมือ ระวังเขาสวิงโดนเด้อ
ตั้งแต่รุ่นนี้เงาต้องตุ้งมา
อ๋อแมนครับซัมซุง
อะไรสามหมื่นกว่าป่ะ
อันนี้บ่ ไม่จำราคามาแล้วโน้ตสิบ ประมาณ ตะกี้ซื้อมันสามหมื่นกว่านี่แหละ มันหลายปีแล้วเนาะหลายปีแล้วเนี่ย
เครื่องเนี่ย
ครับ
เอาไว้ให้คลิปตั้งเดียวอ่ะ
แมนสองสองปี สองปีโอ้สองสามปีแล้วเด้ เครื่องนี่ แต่มันออกใหม่ๆหรอไป ออกมา แรกๆเลยเอาเนี่ย
อืมหรือว่าไงเลย
สิบ แมนสิบพัดนะ ว่ามันซูมได้ดี ว่า ซูมมันโหดอีหลีเด้ มันซูมโหดเวลาเราไปถ่ายไอ้ อ่าอิหยังไกลๆจั่งซี้แหมงาน
รถด้วยไกลจริง
ภูเขารถอิหยังอยู่ไกลจั่งซี้เราก็ซูมได้นะ ซูมแล้วมันนิ่งพร้อมนะ
ขยายเอาจ้อๆกับตีกว้างก็ได้แม่นบ่
ฮะ อันนี้เลนส์มันสิมีเลนส์ เลนส์เลนส์น้อย นี่เลนส์กลาง นี่เลนส์
ไม่มีแล้ว
เลนส์ซูม โอ้ยังบ่
ขับรถ
เทไปให้สุดที่ครับ สุดแปลงเลย เอาให้สุดแปลงเลย ยังมั่นแต่เนี่ย
ก้อนจะไม่มันกดรถอ่ะ
ฮะ
ฮะ
มั่นจะเอาไปขายแต่เนี่ย
เก็บมันให้น้องชายมันเสียดาย
โอ
ให้มั้นแล้วก็เอาใส่ชอบไป
เสียดายมันตัก
ครับ
นี่ล่ะ
อ่า เห็นได้ฝนสิบ่ตกห้ำเฮา
ฮะ
เขาเขาว่าพายุสิมา
พายุน่ะฮอดวันที่ยี่สิบพูดอ่ะ
น้องเชอรี่ ปักตะไคร้
มื้ออื่นเป็นแต่แล้วบ่
ให้น้องเชอรี่ปักตะไคร้เด้อ
เออปากเอาเอาเอาห้ามันขึ้นถึง
<laughs> เอาหาขึ้น
เอาปลายมันลง
เออ แม่นบ่ยายมันมันได้ผลบ่ยาย
ห้ามันขึ้นถึง ได้ผลนี้ดีจ้ะ
ฮะ
ได้ผลมันกระจิกระจายให้ล่ะบางทีเมื่อมาทางจังหวัดเฮาก็มี
โอ้ยแม่นอีหลีตัวนี้แม่นี่ผู้เฒ่าโบราณยืนยันนะครับเนี่ยมันมันได้ผลอีหลี
เดี๋ยว เอาปลายตะไคร่นะ
เออ
เดี๋ยวมาเริ่มเฮ็ดเลยตะไคร่ทางอยู่บ้านเฮาพุ่นน่ะ
ไปเอามาไปเอามายาย ให้ให้เชอรี่ปักให้เชอรี่ปัก
เออเอาห้าขึ้นฟ้า
สุดยอดครับสุดยอด
ไปเจ๊เอามอไซค์นะไปเอาตะไคร่ ตะไคร่มาปลูก
<laughs> อ่า หลานด้าเราเนี่ยโอ้
มันก็ดีก็บ่ปากซะหน่อย
ว่ามันคืออีหลีเด้ล่ะ เห็นว่าเนี่ย
บ่มันกระจายห้อยวันที่ยี่สิบกันเขาข้าวอยู่แต่ว่า
มันนั่น มันมาตกแต่หม่องของเฮาเด้นี่ฝนเนี่ย
แต่ว่าอุดรเมื่อวานนี้บ่ตกเมื่อนี้ตกอุดร
อ่า อยู่บ้านผมตกแห้งนี่เนี่ยผมบ้านเฮ็ดงานบ่ได้เด้มื้อนี้ได้เฮ็ดงานได้เสย
ก็จำเป็นละเฮ็ดจังไดก็เจ้าจังซี่ล่ะมันก็เสียเวลาไปอีกเนาะ
ครับ ตรงนี้มา ไป เอากลับแล้วมา
ครับแล้วผมไปเอาไส้ครับแลกไส้ครับ
ครับโอเคครับ ครับครับ มื้ออื่นเห็นงานบ่เนี่ยอยู่หั่น
พึ่งฝนครับ
ฮะ
พึ่งฝนครับ
เบิ่งฝนก่อนมาดิ อันนี้ปักตะไคร้ไว้แล้ว เออ
แต่โยมีมีภาษาปากตะไคร้เนาะโยนี่
เออ เออปักตะไคร้ไว้แล้วให้น้อง น้องเชอรี่ปักตะไคร้แล้วเออ ฝนมาแล้วเออ ให้น้องเชอรี่ปักตะไคร้แล้วเด้อยู่นี่ สัมพรบ่ตกตัวครับผม
ไปแล้วครับผม
สัมพอบ่ตกตัว
เรื่องนี้ก็มาก
อันนี้มาแล้วเด้
มาก
อ่ามาแล้วกำลังมาแล้วครับ ฮะ
ถ้าเจ้ายังไม่รอบจริงก็จะว่าผมรอบแล้วเนี่ย
ใช่ก่อน
เจ้ารอบก็จะว่า
บ่ น่าจะมีห้อยหลอกอยู่เหลียวบ้าง เออ ห้อยหลอกหินอยู่ กำทอนครับกำทอน ตักแต่ดินใส่รถดำแบบนี้นี่ รถดำเนี่ยเขามาเลย มือละสองสามร้อยก็ได้ครับพี่น้อง ถ้าคนขยัน สองสามร้อยเที่ยวได้ครับ รถแบคโฮสองร้อยนี่ ไปดูที่เทหน่อย <laughs>
กูกูย่านต่ำกู
ฮะ
ย่านตัดกูว่าย่านต่ำมาแห้งหมดเลย
อ๋อ ลบปูเดี๋ยว
ฮะ
ลบปูวะ
ฮะ
ลบลบปูวะ
แม่กูอยู่ข้างรถเนี่ย
อ๋อ ไหนปูที่ว่าครับ นี่ <laughs> ปูครับ <laughs> ปูอยู่ตรงนี้ ไป โอเค พอแล้ว มาเลยมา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  ข้าบอกรถดำครับ เลยเลย โอ้
เอาลูกขวดหนึ่งตามขวดหนึ่ง ลูกขวดหนึ่ง
เอาไปวัดน้ำเนี่ย เอาไปวัดน้ำเนี่ย เอาไป เอาโอเคครับ
ตกรถ
ได้อะไรมาครับเนี่ย
สมบัติสมบัติ
โอ้
อ่า
อุตส่าห์ไปเก็บมาให้
เอาเอาให้มัน
บ่แม่นของเฮาดอกแต่ว่าเอาให้เฮาก็เอาครับ
เอา นั่นน่ะเห็นมันอยู่น่ะเฮียอยู่น่ะ
<laughs> จะลงไปอีกชั้นหนึ่งครับก็จะเอาขึ้นมา
อ๋อ
ทำคันคูรอบครับ
อ๋ออันนี้สั้นสั้นนี่จะเอามาให้ท่านผู้
แม่นครับซันนี่ฟาดขึ้นมาน้ำมูนี่ก็ ปูไปน้ำมูนี่ครับ ลงไปเก็บงานอีกมือหนึ่ง อื่นพุ่นละ
งานกันเลี้ยวแล้ว
ครับ แล้วก็ขุดคลองใส่เชื่อมกันว่าแม่นบ่ คลองเชื่อมกันตรงนั้น มันก็เชื่อมตรงนั้นตรงนี้ก็ไปเอา ท่อมาให้ผมหรือยัง
ไม่ได้เรียน
ครับ ก็จะเชื่อมตรงนี้ ทางที่เราจะไปก็จะเป็นตรงนี้ครับทีนี้ ตรงนี้เป็นทางเข้าเนี่ย สำหรับขามไปมาหากัน ตรงนี้ เดี๋ยวเฮ็ดคู่เปๆให้บ่มาคู่สูงบ่แม่นบ่ เดี๋ยวเฮ็ดคู่เป็นแบนให้
เฮ็ดคู่กันว่าไม่ทานเฮ็ดอัน
ครับ
ยังยังยังบ่หรอก
พรุ่งนี้อีกเก็บงาน ถ้าเก่งก็แล้วมื้ออื่น
จะโมงกว่า
ฮะ
มื้ออื่นมื้อสุดท้ายนะ
ครับถ้าเก่งก็แล้วครับถ้าบ่เก่งก็ ถ้าบ่มีปัญหาหยัง แล้วอยู่ดอก มื้ออื่น อ้าว เวลาค่ำครับแดดร่มลมตก พรุ่งนี้ลุยต่อครับ ยังไม่จบครับยังไม่จบ ลุยต่อครับพรุ่งนี้ สู้กันต่อไปครับพี่น้อง สารวัตรเติมน้ำมันครับ อ่ะขอบคุณที่รับชมครับ ติดตามใหม่พรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ